อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่าน FC พ่อทองแหล่นะครับเนาะ แนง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  เจ้าว่าหมู่เจ้า ข่อยพาเจ้ามาหม่องใด พ่อแม่พี่น้อง เอา คันเจ้าคิดได้ มากับคู่ใจครับ น้องเล็ก 6570 นะครับเนาะ มา พาท่านผู้ชมไป <coughs> ขอโชคขอลาภพุ้น ทางย่างเข้าไป ตั้งแต่กี้ผมมาถ่ายทำนี่ได้หกอย่างคักได้ครับ บัดที่นี่เพิ่นมาเฮ็ดใหม่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมยังบ่ทันได้มาโดนเหล่าหลายเดือนเหล่าหลายงวด ที่ไหนฮู้จักบ่ครับ ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้งนี่นะครับเด้อ ครับ มาขอเพิ่นครั้งแรก เพิ่นให้โชคให้ลาภถืกอย่างคักเขาอย่างจัง บัดที่นี่พ่อทองแหล่ ท่านผู้ชม ฝันเห็นเพิ่นครับ ฝันว่าได้มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาบ้านหนองโค้งเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าบักหำมึงคือบ่ไปหากูพอนะ ท่านผู้ชม พ่อทองแหล่มาอย่างด่วนเลย มาขอโชคขอลาภ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ผู้เจ้า เตรียมโดนๆ จังมาเทื่อหนึ่งนี่อยากหัวตาตาต่อ เดี๋ยวเพิ่นจัดให้นะครับเนาะ ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง หมู่เจ้า นี่บรรยากาศอยู่ภายในหลังวัด อีหยังเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ขี่รถเข้ามาบ่หันก็บ่เห็นพระคุณเจ้าจักท่านดอกนะครับเนาะ บ่เห็นเด้ เพิ่นก็สิจังไดบุนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเข้าไป พาท่านผู้ชมเข้าไป นี่ผมสิพาย่างเข้า นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับเด้อ นี่ท่านผู้ชม ผมสิพาย่างเข้าไปในนี่ เดี๋ยวก่อน ย่างเข้าไปก่อน ยังบ่ทันว่าเพิ่นเฮ็ดไปถึงไส เพิ่นเฮ็ดไปศาล ถึงศาลบ่ รถเข้าไปถึงบ่เถอะเด้ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิไปพาท่านผู้เจ้าไปขอไป ไปขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นี่ท่านผู้ชม <coughs> เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับท่านผู้ชม ทางวัดเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดทางเข้ามาถึงศาลเลยครับ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยครับ ดี โอ้ พ่อทองแหล่บ่ได้มาหลายเดือนหลายงวดครับ นี่เพิ่นเฮ็ดทางเข้ามาถึงศาลเลย ตั้งแต่กี้ได้หมุนป่าเข้ามาครับท่านผู้ชม โอ้ บัดทีนี้คักบ่บัดนี้ เดี๋ยวพ่อทอง โอ้ ถ้าพ่อเพิ่นว่า บักหำ มึงคือบ่ไปหากูพะนะครับ เพิ่นได้ทางเข้ามาใหม่เลยครับท่านผู้ชม นี่ ศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ พ่อทองแหล่เคยมาขอเพิ่นเนาะครับเนาะ เคยมาขอเพิ่น เพิ่นให้โชคให้ลาภ พ่อทองแหล่คนเดิมกับ FC พ่อทองแหล่ ท่านผู้ชมทั่วโลกเนาะครับเนาะ อันนี้คือเป็น คงสิเป็นศาลเจ้าที่บ่นี่ นี่นะครับเด้อ นี่เป็นศาลเก่า พ่อทองแหล่เคยมาถ่ายทำให้เบิ่งแล้ว บัดที่นี่ไปขอกับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ เพิ่นตะพ่อเพิ่นไปเข้าฝันพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วแม้ว่า มึงคือบ่มาหากูติ ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันบัด สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่ พนะท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก ศาลนี่พ่อทองแหล่บ่ได้มาโดนครับ หลายเดือน บัดที่นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชม เพิ่นลาดปูนลาดหยังเข้ามาฮอดศาลพอดี ตั้งแต่สมัยพ่อทองแหล่มาขอครั้งแรก ได้หมุนป่าเข้ามาครับ ได้หมุนป่าเข้ามา บัดที่นี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยครับ เฮ็ดทางเข้ามา เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาได้ ผมไปจอดไว้พุ้น ผมคิดว่าเข้ามาบ่ได้นะครับเนาะ เข้ามาได้ ถ้าพ่อเพิ่นไปเข้าฝันพ่อทองแหล่คนเดิม บักหำ มึงคือบ่ไปหากูจักเทื่อพอนะครับ พ่อทองแหล่ต้องมา บัดใดแท้เพิ่นได้ทางเข้าใหม่ครับ มาขอโชคขอลาภนำพ่อทองแหล่คนเดิม เอาโน่นเอานี่มาให้เพิ่นดื่มนะครับเนาะ ขอเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่าสองอย่างเนาะ แล้วก็มาเอาอันโน้นอันนี้ให้เพิ่นกินจักก่อนหมู่เจ้านะครับเนาะ มาขอพร้อมข่อยเด้อ มา ศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง ขามาขอโชคขอลาภมาดีมางาม ศาลปู่ตานะครับเนาะ ขอโชคขอลาภวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ ปู่ตา เพิ่นอยากให้พ่อทองแหล่คนเดิมมาเบิ่งทางเข้าบ้านใหม่ตัวนี้อย่างงามครับ ปู่ ให้โชคให้ลาภผมนะครับเด้อ นี่ล่ะ ผมพาท่านผู้ชม FC ของพ่อทองแหล่ เพิ่นกำลังเบิ่งปู่กับพ่อทองแหล่อยู่ครับเด้อ ปู่ตาบ้านหนองโค้ง นี่ มาดื่มน้ำดื่มในดื่มขนมด้วยกับผมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ฟังไว้เด้อ งวดนี้ ถ้วยแก้วก็มีนะครับ ถ้วยแก้วก็มี ท่านผู้ชม ดื่มน้ำดื่มนม ดื่มขนมนมเนยครับ พ่อทองเดิมคนแหล่ น้ำหวาน สารพัดละทุกน้ำละอยู่นี่ ผมว่าให้ปู่นะครับเนาะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง ขอโชคขอลาภพร้อมพ่อทองแหล่บัดหมู่เจ้า ขอเลขเซียมซีกับเลขธูปนะครับเนาะ ขอกินน้ำเนี่ยครับ หิวเด้ คอแห้งเว้าหลายเนาะ นะ จุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภปู่กันนะ ปู่ตากันนะเนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้ตัวไหน ผมสิบอกกล่าวเนาะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นนะครับเนาะ หรือสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี ผู้ข้าพาเพิ่นมาขอแล้วครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ใจเย็นนะครับนะ โดนๆ จังมาหาเพิ่นนี่ โอ้ สามตัวตรงครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 อ่ะ เพิ่นให้หมู่เจ้า ปังๆ เราเด้ ให้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลกนะครับเนาะ ทั่วประเทศโลด ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง บ่มีผู้ใดฮู้ บ่เข้ามาถึงปู่ปานใดดอก เขาบ่ฮู้ว่าปู่ตาอยู่ในโพดเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่นี่ล่ะ เดี๋ยวปู่ไปเผยแพร่ดังอย่างคักเด่นเนาะครับเนาะ เผยแพร่ดังให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ผู้เพิ่นอยากมาหาก็สิมาที่วัดบ้านหนองโค้งนะครับเนาะ มา ท่านผู้ชม มาขอมากราบมากล่าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ศาลปู่ตา อยู่ในป่านี่แหละ วัดบ้านหนองโค้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ผมมาหาปู่นะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภ พาพระท่านเอฟซีเพิ่นมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง ผู้ชื่อเสียงเลื่องลือ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเนาะครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์ตาทิพย์หูทิพย์เนาะครับ เหาะเหินเดินอากาศ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม <coughs> ผมพาท่านผู้ชมมา เอฟซีของพ่อทองแหล่ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ครับ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว ผมขอเลขเซียมซีกับเลขธูปแล้วครับเนาะ ศาลปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่ผู้ข้าพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ คิดฮอดคิดถึงปู่ อยากมาขอโชคขอลาภนี่ละ ฝันเห็นอยู่นะครับเนาะ ขอให้ปู่ประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 มอบให้แก่ผู้ข้านะครับเนาะ ให้สามตัวตรงๆ ปังๆ ระบบไม้บรรทัดนะครับเนาะ สาธุ มา ปู่ มาที่นี่ผมสิเชิญปู่มาหยิบเลขธูป มาหยิบเลขธูปก็ให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวครับ ผมนั่งดีๆ ก่อน เพราะทองแหล่นั่งบ่ถนัด นั่งไหม นี่ เอา มา บัดที่นี่ มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้า เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ ให้ปู่หยิบมาเดียวนะครับนะ มีแต่ปู่เราฮู้อยู่นี่ เลขธูปอยู่ในนี่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ปู่จัดหนักหยิบมาให้พวกผู้ข้าอันเดียวครับ ขอเดียวนะครับนะ เอา เชิญครับท่าน อันเดียว อย่างแรงๆ ล้นแล้วครับ กระเด็นไปหาเพิ่นเลยนะครับเนาะ มาทำการจุด เพิ่นหยิบให้แล้วก็ทำการจุดนะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกัน ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง โอ้ย เพิ่นให้โชคให้ลาภ ปานจับวางตัวท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งเด้อ แดงแดงแดงก็วันที่ 1 โอ้ แดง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  วันที่ 16 กรกฎาคม หมู่เจ้าสิได้โชคได้ลาภกับศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง ปังปัง นะครับเนาะ มันโดนๆ จังมาหาเพิ่นนี่ โอ้ ตะกี้ได้หมุนมานี่ยอมรับอยู่ โอ้ย แต่ว่าเพิ่นไปบอกพ่อทองแหล่มาหาแล้วแหมท่านผู้ชม เพิ่นได้ทางใหม่ต้น เฮ็ดอย่างดีซะเด้อ ตะกี้หมุนมา โอ้ย จะว่าหยังตัวหยัง ตัวว่าทองแหล่เกือบล้ม ตัวเคี้ยขาของเคี้ยเคี้ยของขา นะ จุดมาเบิ่งพร้อมกันบัด คิดฮอดคิดถึง ศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง ไปละ เดี๋ยวค่อยปักใส่ละ ไปหาหม่องปัก จักวันเด้อท่านผู้ชม เอา ตรงนี้ละ ปึ๊บ นี่ โอ้ จากบ่บัก อ่ะ สามตัวตรงๆ นี่คู่เด่น ศาลปู่ตา นี่โคก มา บัดที่นี่ <coughs> พาหมู่เจ้ามา ขอเลขเซียมซี ปู่ มาหยิบเลขเซียมซีให้ผู้ข้าเนาะครับเนาะ สามไม้นะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมสิเขย่าสามเทื่อ ให้ปู่หยิบมาเทื่อละไม้เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นชมปู่อยู่ทั่วโลก ว่า โอ้ เว้าแล้วขนหัวลุก ปู่หยิบมาให้ปังๆ โลด เลขเซียมซี ผมให้ปู่มาหยิบให้สามไม้ ขอเชิญปู่มาหยิบให้สามไม้ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ขอให้ปู่หยิบโปรดประทานเลขท้ายสามตัวให้แก่ผู้ข้า <coughs> ผมสิเขย่าสามเทื่อ ไม้แรกครับปู่ เชิญครับท่าน ไม้แรก เอ้า แดงแดงแดง ไม้แรก ศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้ง อันมาโดนหยิบให้อย่างคัก เลขท้ายรางวัลที่ 1 7 ครับ หมายเลข 7 เอ้า หมายเลข 7 นะครับเนาะ ขอบคุณปู่ล่วงหน้า เอา หมายเลข 7 ขอเชิญไม้ที่สองเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ต่อจาก 7 มาครับท่าน <coughs> ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง เอา เอาปังๆ ไม้ที่สองต่อจาก 7 มา เอ้า แดงแดงแดง ไม้ที่สอง ผู้ค้นหาพ้อแล้ว เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม แดงแดงแดง 1 ครับ ท่านผู้ชม หมายเลข 1 ร่วมกัน 71 นี่ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ 7771 7771 มันก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะปู่ อ่ะ มาที่นี่ไม้ตัดสินอย่างคักปู่ ศาลปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ เหาะเหินเดินอากาศ หูทิพย์ตาทิพย์ ฮู้จักเบิด เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2516 ไม้ตัดสินไม้ที่สาม ปังปัง เอ้า แดงแดงแดง ไม้ที่สาม ไม้ตัดสิน ไม้ตัดสิน ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง หยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้ สองครับ ร่วมกัน 712 ตืดตืด 712 อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เพิ่นให้ท่านผู้ชมเหรอ กับพ่อทองแหล่คนเดิม 712 คนนะหมู่เจ้า สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเนาะ ความรู้ส่วนบุคคล นะ แดงแดงแดง แดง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  แดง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  นะ เฮ็ดจังไดล่ะ แดงแดงเจ้า บัดทีนี้ก็ถามมาเบิ่งเลขธูปกับคอรอแค่แล นั่นนะ โดนๆ จังมาหาปู่ ปู่ก็ให้เลขท้าย <coughs> รางวัลที่ 1 นะ ปู่ก็มอบให้แล้ว ผู้ข้าก็ยิ้มแก้วแก้วทุกคน ปู่ก็มอบให้แล้ว หมู่เจ้ากาโชคดี เออ เว้าปานเทศน์เนาะ ผู้ใหญ่นี่ โอ้ เจ้าก็ได้ เว้าไปจม เว้าไปทั่ว ไปว่าจังได๋ ข้อยก็เทศน์ตัว ถ้าปู่อยากฟังเสียงพ่อทองแหล่คนเดิมมันเนาะปู่ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันตัว ใจเย็นๆ ไว้ก่อนท่านผู้ชม เลขธูปกำลังไหม้ก็ได้ตัวหนึ่ง ก็ถ้าเบิ่งก็ตัวที่สองที่สาม ก็ตัวตัดสิน เดี๋ยวบัดที่นี้สามเลขธูปไหม้เบิด สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งขอรอแค่แลง ให้หมู่เจ้ากะนา ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง เดี๋ยวมาเที่ยวรุ่นนี่มาสิกวาดสิหยังให้อยู่ดอกนะครับเด้อ เดี๋ยวสิใส่ สิเอิ้นเด็กน้อยมานำ เอิ้นบ่าวชัยมานำ มาทำความสะอาดให้อย่างดีเลย เดี๋ยวครับ ให้ตรงๆ สามงวด โอ้ ให้ตรงๆ สามตัวโลด เลขท้ายรางวัลที่ 1 เลย งวดนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เด็กน้อยมาจัดการให้ ผมสิให้ทีมงานของพ่อทองแหล่คนเดิมมาทำความสะอาดให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับเนาะ ปู่เอาจัดมาโลดตรงๆ แรงๆ เลยนะครับเนาะ เลขใหญ่ๆ อยู่หลังเพิ่นนั่นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งเอา เดี๋ยวตั้งให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆ ก่อน ที่ว่าพ่อทองแหล่ เพิ่นก็ว่าสั่นก็สั่นพอนะ เอาเบิ่งเอาซะนะ หมู่เจ้าเห็นหยัง เบิ่งเลขยักษ์ใหญ่เจ้าก่อนเด้อ เบิ่งเลขยักษ์ใหญ่เจ้าก่อน นี่นะครับ หมู่เจ้าเห็นจังใด มันได้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ เลขยักษ์ใหญ่ศาลปู่ตา วัดบ้านหนองโค้งนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 อันนี้เป็นใบอีหยังเพิ่นบุญ เบิ่งกันนะ หาเทียเป็นโชคเป็นลาภหมู่เจ้า เดี๋ยวขอจะให้เบิ่ง ใบหยัง เดี๋ยวส่องให้เบิ่งดีๆ โอ้ เพิ่นบอกจังนี่ เดี๋ยวครับเด้อ ผมสิ คือแม่นเพิ่นบอก อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขามาเบิ่ง เอา หมู่เจ้าเบิ่งหันจักก่อน แนงแนงแนง หมู่เจ้าเบิ่งเลขยักษ์ใหญ่จักก่อน เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิพามาเบิ่งเลขธูป แล้วก็สิขอลาท่านผู้ชม อ่ะ ไม่ละสองตัว ไม่ละสองตัวนะครับเด้อ เจ้าเห็นเป็นตัวหยังครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กันนะ นี่ตัวนี้ คือคันบ่ 12 กับ 17 ท่านผู้ชม แต่ว่าเซียมซีได้ 712 นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้คันบ่ 12 กับ 17 ท่านผู้ชมเห็นเป็นคือพ่อทองแหล่คนเดิมบ่ ตัวอยู่ใต้ปูนั่งนั่นน่ะเนาะครับเนาะ เอาที่นี่ พ่อมาเบิ่งหม่องนี้ก็นะ มันอีหยังเพิ่นนี่ นะ หาเทียเป็นโชคเป็นลาภ มีหยังบ่ มีเลขบ่ โชคมีลาภบ่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ห้องที่ 19 เห็นบ่นั่น 37 ชั้นหนึ่ง อันนี้เกิดขึ้นได้ครับ 37203 นี่นะครับเด้อ โชคลาภของงวดสิมานี่เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ เบิ่งเอาแคปไว้ หมู่เจ้า แคปไว้ ว่าโดนๆ จักมาหาเพิ่นนี่เกิดขึ้นได้เบิด ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง นี่ล่ะ มีเท่านั้นล่ะ มี 1937 แล้วก็ 1 แล้วก็ 3720 37203 เลขห้าตัว กับหยังอีกอะ ตอนนี้ตัว ได้สมปรารถนาพอนะ เอ้า เพิ่นได้ครับ พอ อยู่วงไม้บัดนี้ เลขธูปไหม้เบิดหรอ อ่ะ มาเบิ่งเลขธูปกันนะ แน่งๆๆ เลขธูปศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง ให้แล้วครับท่านผู้ชม ตัวหน้าแล้วล่ะ แม่นหยังล่ะ ดูดีๆ เด้อหมู่เจ้า 918 หรือ 919 หรือ 910 เอาหมู่เจ้าเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี่แหละครับ เลขธูปศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง หมู่เจ้าเห็นเป็นเลขหยังนั่น แต่ว่าพ่อทองแลเห็น 919 แล้วก็ 910 918 พ่อทองแลเห็นพอตัว 3 มันบ่ชัด 918 910 919 อันนี้คือพ่อทองแลเห็นเนาะครับเนาะ เอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่หมู่เจ้า ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วล่ะ เลขเซียมซี 712 เลขธูป 919 หรือ 918 หรือ 910 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ความเชื่อส่วนบุคคล หมู่เจ้า ไป เบิ่งให้และละ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่จักหน่อย จักวางจักคราวแล้วก็ลา ตัวหมู่เจ้าได้หรอก มาเบิ่งถ้วยแก้วเพิ่นจักหน่อยกันนะ เนาะครับเนาะ อ่ะ มีหยังบ่ถ้วยแก้ว สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ถ้วยแก้วนี่ก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ อยู่ศาลปู่ คู่มื้อนี่ตามศาลนี่ถ้วยแก้วนี่ดังเด้ครับ ให้โชคให้ลาภ เบิ่งสิหมุนให้เบิ่งจักรอบ หมู่เจ้าเห็นเป็นหยังก็แคปไว้นะครับเด้อ นี่ถ้วยแก้วครับ ถ้วยแก้วศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง หมู่เจ้าเห็นเป็นจังใดก็คือจังซั่น พอต้องทวงบ่แลดอก เพราะว่าถ้วยแก้วนี่ <coughs> พอทองแลเห็นบ่ค่อยเตาปูนปานใดดอก ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา ทวงเอา ให้เบิ่งเป็นแนวทาง มันอีหยังอยู่ในถ้วยแก้วนี่ก็เบิ่งเอา เกิดขึ้นได้เบิดครับ นั่น มีคนนั่งบ่ครับ เบิ่ง นี่นะครับเด้อ ถ้วยแก้ว ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง คือคนบ่หมู่เจ้าพุ้นน่ะ หลาย คนนี้ยังจังสิไปอยู่ในถ้วยแก้วนี่เนี่ยท่านผู้ชม ก็น่ะ นั่น หมู่เจ้าเห็นเป็นหยังไงอยู่ในถ้วยแก้ว ได้เกิดขึ้นได้เด้อครับเด้อ เอา ความเชื่อส่วนบุคคล เป็นหยังอยู่ในถ้วยแก้ว เอา พอบัดที่นี่ จบข่าว ลา ลาอยู่ติ ลาตอนเนาะ สิเบิ่งอีกอยู่ติ พอแล้วมั้ง เพิ่นให้เราละเนาะครับเนาะ ไป <coughs> แดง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 ก็เพิ่นให้ เพิ่นให้เราละ <coughs> นี่ครับ นี่นะครับเด้อ สิลาไปในภาพนี่ ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้งเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภ <coughs> เอานำเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอโชคขอลาภ ทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามา ขอโชคขอลาภนำเพิ่น งวดประจำวันที่ <coughs> 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ขอลา ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ นะครับเนาะ โชคดีทุกคน เดี๋ยว ผมก็คิดพ้อ มา อีกจักหน่อยก่อนนะ หม่องนี้จักหน่อย โอ้ย ข้อยก็ลืมก็ได้ ข้อยกำลังสิลาเลยบางหัน ข้อยแงมาเห็นหม่องศาลเจ้าที่เพิ่นนี่ มาส่องให้เบิ่งพอเป็นยากระใสก็ได้ นี่เด้อครับเด้อ นี่เป็นศาลเจ้าที่เก่ามั่งนี่ท่านผู้ชม เห็นนี่หยังอยู่ต่อหน้าต่อตากะเป็นโชคเป็นลาภของท่านเด้อครับเด้อ นี่คือศาลเจ้าที่ ทองแหล่สิส่องให้เบิ่ง นั่นแหละครับ เพิ่นก็อยู่ในหั้นละ ผมขอคารวะพ่อทองแหล่คนเดิม <coughs> คารวะบ่ได้มาลบหลู่นะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภ พาหมู่เพิ่นมาขอโชคขอลาภกับท่าน คงสิให้หมู่เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะ พอบัด นี่แหละครับ อ่ะ ผมสิลาไปภาพเลย เอาละครับเนาะ เอาตัวนี้ครับนะ อ่ะ ท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาวัดบ้านดงโค้ง เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ กับหมู่เจ้าละ อย่าลืมเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ให้หมู่เจ้า กดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิมเนี่ย พ่อทองแหล่สิได้มาพาหมู่เจ้ามาหาโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 แม่นๆ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยกับครอบครัวนะครับเนาะ ทุกประการ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ พ่อทองแหล่คนเดิม ลืม มายามมื้อเช้า อรุณสวัสดิ์ เว้าจนล้าเลยสิมาอรุณสวัสดิ์ ก็จักแล้วเพิ่นบ่ฮู้จักยามเด้ อรุณสวัสดิ์ครับ คันยามมาสวยมาหยังมันฮ้อน เอาส่ำนี้ละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ตัวพ่อใหญ่นี่ ให้ผู้เจ้าได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตากัน ศาลปู่ตาวัดบ้านหนองโค้ง พ่อทองแหล่คนเดิม สวัสดีครับ ไป